กับการมาตากันแล้วนะครับหน้าวันนี้ กับปุ้มกับบิวแม็คโคร วันนี้แป๊บแตกกับ ไอ้มันใต้เลย สีลาว กาเด็กเด็กมายุ่นกันเด็ก
ไม่หยุดจะเล่พี่กูจะเล่ยังไม่หยุด
มาจะเก็บยางครับมาจะเก็บยางนะครับ กงเจ๊นึกเลยเอ็นึกไม่มาเลยว่า ลูกปีมาแล้วลูกปีป้าเจ๊มาแล้ว ปีกู้กันแดง นี่ครับ อยู่กับมาบลูไหมแต่ว่ามันได้เมียแล้วนี่ <laughs> โปรเจ๊ดิไป ดูดิไป จะมาตัวไหน โอ้ไม่ดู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 ดิ
โอ้โห
เป็น ตัวไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เลย
เดี๋ยวปั๊บ
ออกมาจากตามตัวมา นี่ครับกลางบน เห็นไหมครับอ่าครับ มันเป็นเป็ดมันเป็นเป็ดตัวนั้น เป็ดเป็ด มันซึมที่วัว อุ้ยก็โอเคดีนะผมเปลี่ยนเส้นเลย คือนี่เตะกาว นี่ครับ ปลามุมสูงกับปลามุมสูง ว่าเด็กขึ้นตั้งก้ามเลยแต่ว่านี่หมดเป็นขึ้นไม่ได้ นี่ครับนายแบบนายแบบอันนี้ นี่ใกล้หนามโอ้ยครับตั้งได้นะกลุ่มม่วงก็ไอ้ทุนนี่เมกลี่นี่จงจงนะครับจง
เราเราแต้มกับเราแต้มแต้มปลี
นี่ครับ ตานั้นปลาปืนตีไปเส้นเรียกว่า แต่ซ่าผมกุดเจ็ดตรงรางวันแล้วตรงวันแล้ว กาตักดินได้ดำอยู่ ตานั้นเป็นปืนตี ที่เขาทำที่เขาที่ทำน้ำทำบ้านก็
คือได้เจน
นี่ครับ ตอนนี้เกทำเป็นหน้า เป็นหน้าก็ประมาณสัก จักเกรายจักรายได้นะ พอพื้นที่ที่นี้มันเราสั่งเป็นก็เกอาราย อันนี้ยังไม่ได้ตียังโรแกมานิดนึงด้วยก็หมดก่อน กากบนนู้นเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วแต่บนนู้น เตียงมาเสร็จแล้ว กายประมาณนี้ครับ แต่หน้านู้นมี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 ซะนู่นเลย เป็นเป็นลูกเล็ก นี่ครับ เป็นอะไรมาจัง
เดี๋ยวเย็นเย็น
นี่เมากับนี่เมาเมาจังเมาไปแล้วอ่าหนึ่งร้อยบาท
ตกใจ
หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาท
ตกใจว่าเขาตกใจเอง อู้ละต่อ
นี่ครับเด็กกับเด็ก เด็กบันตะมังต้าอรยุน ได้มาตัน กับ การนี้ตาเบิ้ลมี มีเป็นคู่สะลูกเล็กก่อน เนี่ย อันนี้มันจะตีอย่างแกมาตาหน้าผิดว่ากันได้แล้วนี่ นะครับ อันนี้ปรับไปได้แล้ว อ๋อดีโนได้กับปรับไปเซ็ตแต่ว่า นี่ครับจะปรับโดยรวม มันมีกูแดงกันเลยครับกูแดง เกือบรอบกล้องไง นี่ครับ อ่ามันจะมีกูนี้กูก้างตานี่นะครับกูตาตาตีนนู่ครับ เนี่ยปืนตีปลาไปเลยว่า ก็มีแตงในหน้านิดนึงที่เป็นหน้าของไง นี่ครับ เป็นตรงจัน กบตรงจัน อันนี้เป็นตรงจันกันครับดินหมากดินขึ้นหมากซึ่งก็ เกี่ยวว่าเยอะ แต่คิดการเยอะก็เป็นได้ได้ถ้าแบบนี้ ตัวนี้เป็นเป็นเดินนะครับ ที่ทำเป็นเดินเก่าไปที่บ้านไง นี่ครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับนะ นี่ครับ ก็ ก็ตารางมันก็เป็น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 รอยควันนะครับ กินไม่หมด ไม่หลบไม่หมด นี่ครับ ดูซะ กับกา คลิปนี้กา ตอนนี้ก็ลานะครับนะ ใครที่ก้าวมาเลยคลิปนี้แล้วกา ป้ากันนะครับป้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับนะ คลิปนี้กาลาก็ลาครับ สวัสดีครับ